กิจกรรม ในการขอขมาทางพระสงฆ์พระเจ้าในพรรษา เพื่อเป็นการบ่ มีบาปมีโทษต่อตัวของญาติโยมเฮา ผู้อยู่ทางหลังกับ พนมมือนำผู้อยู่ทางหน้าเด้อสว่าคอยบ่เคยเว้าให้เพิ่นเด้บ่เฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้มันเป็นตัวอย่างไปนำ สืบทอดฮอดลูกฮอดหลานเฮา ลำดับต่อไปเตรียมตัว ถือดอกไม้ขึ้นเด้อผู้ มีดอกไม้พนมมือตั้งนะโมพร้อมกัน นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อ สังเคปมาเทนะ
สังเกปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ตวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมันโตพันเต
สังเคปมาเทนะ
สังเกปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ตวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมันโตพันเต
สังเคปมาเทนะ
สังเกปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ตวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมันโตพันเต
สาธุ
เอาไป ให้พระได้ทุกรูปโลดเด้อดอกไม้ เอาอย่างโลดพ่อใหญ่
มันง่าย
มาให้เพิ่นแหน่แม่ใหญ่เลามายาก กายวาจา ใจ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายวาจาใจนอบน้อม ขอขมาแก่ พระรัตนตรัย ทายกเพิ่นพากล่าวเมื่อกี้นี่สังเคปมาเทนะ คณะสงฆ์ซึ่งอยู่ในองค์คุณของพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เสร็จสิ้นพิธีกรรมเนาะเบื้องต้น มีการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลแปดศีลอุโบสถและก็ศีลห้าญาติโยมผู้มาทำบุญ และก็กล่าวคำถวายทาน ทานอุทิศแด่เปตญาติ มัทธกะภัตตาหาร ปกติแล้วเฮาสิถวายให้เป็น สังฆทานก็ได้เด้นะปกติเฮาถวาย มัทธกะมาแทบสิตลอดให้เปตญาติให้ อุทิศให้ญาติ แต่ว่าถ้าเป็นถวายเป็นสังฆทานนะก็ได้คือกันสังฆทานนี่เฮาก็ได้คือกันเป็นการทำบุญแบบปกติ ก็ได้ไปเบิดนั่นล่ะนี่เป็นอุบาย เป็นอุบายในการน้อมใจ ในการน้อมจิตน้อมใจให้มาอยู่ในบุญให้มาอยู่ในทาน มื้อนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับโยมทุกคนทุกท่าน มาแสดงออกถึงชาวพุทธมาแสดงออกถึงอุบาสกอุบาสิกา ว่าได้หลายอย่างญาติโยม ญาติโยมก็ว่าได้นี่เป็นภาษาบ้านๆเฮา ส่วนอุบาสกอุบาสิกานี่เป็นภาษาบาลี ทางศาสนา อุบาสกอุบาสิกานี่ต้องมีศีลห้าบริบูรณ์ ต้องมีศีล รักษาศีลอุโบสถจังซี่คือศีลแปดจัดอยู่ในหมวดของอุบาสกอุบาสิกา ถ้าว่าญาติโยมคฤหัสถ์ทั่วไปมีแน่บ่มีแน่เขาเอิ้นแจกแจงกันออกไป วิธีเรียกแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่มีความหมายมีเหตุอยู่เด้ ถ้าพ่อใหญ่เฮาบ่ได้มา บ่ได้ตั้งใจรักษาศีล ปฏิบัติธรรม หรือว่าเป็นผู้ใฝ่อยู่ใน ความปฏิบัติให้มันเกิดความ พ้นทุกข์หรือว่าเกี่ยวกับบุญกุศลที่เฮาได้ ประพฤติปฏิบัติกันสืบๆกันมา พ่อใหญ่ก็จัดอยู่ในคำว่าคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ญาติโยม แต่ว่าถ้าองค์รวมพุทธศาสนิกชนตัวนี้รวมเลย แต่ว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ใกล้เข้ามาอีก ใกล้พระใกล้สงฆ์เข้ามาอีก คือพวกนี้ต้องมีศีลห้า ศีลห้าบริบูรณ์แล้วก็รักษาศีลอุโบสถอยู่เป็นนิจ จัดอยู่ในอุบาสกอุบาสิกามีคำเรียกที่มันชัดเจนแยกแยะกันออกไป ก็ทุกคนละเนาะรวมเอาทุกคนมื้อนี้เป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน11จะเป็นวันออกพรรษาออกพรรษามื้ออื่นพุ่นเด้ ก็คือได้อรุณ <laughs> ได้อรุณบ่แม่นว่ามื้อนี้ออกพรรษาพระสิไปเลยก็บ่ได้เด้ มันตกเป็นมื้ออื่นยามมื้อเช้าได้อรุณอรุณมีสองอรุณคืออรุณแดง แสงสีทองกับแสงสีเงินสิเห็นอยู่บ่ ถ้าแสงสีเงินนี่มันใกล้สิแจ้ง แสงสีสว่างเป็นสีเงินเงินนวลๆมันใกล้สิแจ้งแต่ว่ายังบ่ทันแจ้ง แต่ว่า ถ้าแดงขึ้นมานี่ ถ้าเป็นแสงสีทองแสดงว่าได้อรุณนี่คือความหมายของ วินัยของการรักษาศีลอุโบสถก็ดี จะว่า บางคนก็บ่เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจ รักษาศีลมาตลอด ตั้งใจมายามมื้อเช้า จะ ตั้งใจ มื้อหนึ่งคืนหนึ่งอยู่ในศีลอุโบสถบ่ให้ตกล่วงไป ยามมื้อเช้ามาบ่ทันแจ้งอยู่พากันเมื่อก่อนนะ <laughs> มันบ่ครบมื้อหนึ่งคืนหนึ่งอรุณทั้งธรรมวินัย ทั้งการปฏิบัติธรรมของเฮามันมีเหตุ เฮาได้เปล่งวาจาสัจจะแล้วเฮาก็อดเอาอีกบ่กี่นาทีดอกมันก็ได้อรุณเฮาก็จังกลับจังซี่มันจังได้มันก็จัง ซบเสร็จสิ้นบริบูรณ์บ่แม่นว่าผู้เมื่อก่อนสิได้บาปบ่แม่นเด้ <laughs> เพียงแค่เฮาได้ตั้งสัจจะซื่อๆเฮาได้กล่าวเห็นบ่ อุโปสถะอุโปสถังอันเฮากล่าวมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง หลังจากเฮาทำวัดเช้าแล้ว เฮาก็ปัดกวาดเช็ดถูถ้าบ่ทันแจ้งเดินจงกรมเดินจงกรมถ้าให้ได้อรุณเฮาก็จังกลับนี่มันสิถูกต้องตาม ศีลตามวินัยตามกฎ ระเบียบ ก็มื้อนี้เป็นวันออกพรรษาได้อรุณแจ้งมื้ออื่นจังพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นจังออกแสวงได้ไปได้บัดนี้บ่ได้ติดบ่ได้จำพรรษาแล้วคือออกพรรษาเรียบร้อย มื้อนี้เป็นวันมหาปวารณาของคณะสงฆ์หรือว่าแม้กระทั่งของญาติโยมเองก็ดี มหาปวารณาก็สิคล้ายคลึงกับโยมกล่าวคำเมื่อกี้นี่ขอขมา ลาโทษแล้วก็กล่าวคำ เขาเอิ้นว่ากล่าวคำให้สัญญาต่อกันว่าไปพบไปพ้อกันอยู่สถานที่แห่งใดก็ขอให้บอกให้เตือนกันได้ในสถานะเคยอยู่ร่วมกัน เคยเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติมารวมกัน ก็ให้คำสัญญากันได้ถ้าท่านไปพ้อผมอยู่สถานที่อื่น ถ้าเห็นผมเฮ็ดผิดทำผิดพูดผิดก็ขอให้ตักเตือนผมได้เด้อนี่คำว่ากล่าวคำปวารณาพระสงฆ์เพิ่นสิกล่าวคำเป็นภาษาบาลี ซึ่งเพิ่นสิเป็นภาษาบาลีแต่ว่าโยมเฮาบ่มีภาษาบาลีในการกล่าวเฮาก็ สามารถน้อมใจให้เป็นลักษณะนี้ได้เคยอยู่นำกันเคยจำศีลนำกัน เคยปฏิบัติธรรมร่วมกัน กัลยาณมิตรเพิ่นสิตัดไปจังซี่เด้ ถ้าบุคคลใดเป็นกัลยาณมิตรนี่ถ้าผู้นั้นชี้โทษ เจ้าเฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกตามศีลตามธรรมเด้อให้แก้ไขปรับปรุงใหม่ เพิ่นเปรียบว่าผู้นั้นชี้ขุมทรัพย์ให้ชี้ทางสวรรค์ชี้ทางนิพพานให้ เพิ่นให้สาธุเห็นบ่เฮาสิเห็นหลวงพ่อวัดปะขอ การบอกการเตือนกันบ่แม่นว่าให้เครียดเด้บ่แม่นว่าให้เถียงกันเด้เพิ่นให้สาธุเห็นบ่ ถ้าพระถูกบอก เขาบอกตามธรรมตามวินัยบอกตามศีลตามธรรมพระเพิ่นสิย่อมือใส่หัวโลดสาธุ เหมือนบุคคลนั้นชี้ขุมทรัพย์ให้ ชี้ทางสวรรค์ให้ บางเทื่อเฮาหลงเนาะเฮาหลงเฮ็ดผิด ผิดคิดผิดพูดผิดหรือว่าบ่สำรวมบางอย่างมันไปล่วงเกี่ยวกับศีลกับธรรม เขาก็สิมีคนตักเตือนมีคนติเตือนซะตักเตือนก็ว่าได้ บ่แม่นติฉินนินทาเด้ <laughs> บ่แม่นว่าเว้าพื้นบ่แม่นว่าส่อเสียดนะเขาเอิ้นว่าตักเตือนติเตือน ให้ผู้กำลังหลงผิดได้รู้จักแก้ไขพฤติกรรมการกระทำการพูดใหม่เพื่อสินำไปสู่ความสุขความเจริญนี่ลักษณะของการ เหตุของการปวารณาของคณะสงฆ์ดอกนี่คือมื้อนี้เป็นวันพระ เฮาสิเว้าเหมารวมกันเลยคือ ออกพรรษา ออกพรรษาก็คือมื้ออื่นได้อรุณพระเพิ่นจังสิแสวงจาริกไปได้ในสถานที่ต่างๆนี่คือเว้าเหตุผลความหมายบางคนก็บ่รู้จักถ้าบ่ได้ยินบ่ได้ฟังถ้าบ่ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ ก็สิพากันบ่รู้จักก็เฮ็ดกันสืบๆกันมาเฮ็ดประเพณีเฮ็ดบุญให้ทานเฮ็ดหยังก็สร้างเฮ็ดสืบๆกันมาโดยที่เฮาบ่ได้สนใจ ก็บ่ว่ากันเพราะว่าญาติโยมหน้าที่ของญาติโยม รักษาชีวิตจิตใจครอบครัวหาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละวันก็พอแรงละ บางเทื่อถ้าคนบ่ สะดวกหรือว่าคนบ่อยู่ดีมีสุขมีโภคทรัพย์มีชีวิตครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์มากพอสมควร แทบจะ บ่มีเวลาเข้ามาศึกษาธรรมะพระวินัยคำสอนทางพุทธศาสนาเลย คิดตั้งแต่เรื่องหาเงินก็บ่แห้งคิดตั้งแต่เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องชีวิตครอบครัวก็บ่แห้งนะ สิให้มาศึกษาตำรับตำราทางธรรมทางพระวินัยนี่ปวดหัวเลยแหละ เว้าหยังตั้งแต่โยมตั้งแต่พระอยู่วัดก็บ่แห้งนะเบิ่งไตรปิฎกเป็นหยังเป็นลำหลามอยู่ เปิดออกแล้วมีแต่ตัวหนังสือเรียงหลัดฝาดอยู่ตั้งแต่เห็นตัวหนังสือก็หาวนอนแล้ว <laughs> มันบ่แม่นเรื่องง่ายมันต้องใช้คนพร้อมคนมีศรัทธาในการศึกษาธรรม แต่ว่าเหตุอันจริงแล้วคนที่เขามาสู่เรื่องของมวลนี้มันมาด้วยความทุกข์เบิด ถ้าเห็นทุกข์ถ้าเห็นความบ่เที่ยงของชีวิตของการเป็นอยู่คนสิอยากได้บุญ หรือว่าเห็นสิ่งที่เจ้าของ จะมองอยู่ข้างหน้าว่าต้องการบุญหรือว่าต้องพึ่งบุญคนสิบำเพ็ญบุญ จังว่ามื้อนี้เฮามาให้ทานอาจารย์ก็ ขอใช้เวลานิดๆหน่อยๆว่าเรื่องของการให้ทานสู่ญาติสู่โยมฟังเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มสติเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ทานคำสอนทางพุทธศาสนาหรือว่าเฮาสิได้ปฏิบัติกันได้ที่มันบ่ต้องหลายอย่างมากจนเกินไปให้ถือยึดเอา3ประการ ทานอย่างแรกก็คือวัตถุทาน ทานอย่างที่สองก็คือให้ธรรมะเป็นทาน ทานอย่างที่สามก็คือให้อภัยทานทานสามสิ่งนี้ มันสิวนเวียนอยู่กับชีวิตของเฮา สามสิ่งนี้เฮาปฏิบัติได้จับต้องได้ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน วัตถุทานเพื่อหยังเพื่อสละความตระหนี่ออกจากใจ คันสิว่าไปแล้วเพื่อสละความโลภเพื่อเอาความโลภออกจากใจ จิตคิดจะให้นี่มันสิเบาจิตคิดสิเอามันสิหนักสังเกตเบิ่งใจเจ้าของโลดบ่ว่าแต่ไผอาจารย์สังเกตเบิ่งใจเจ้าของคือกัน เวลาคิดอยากได้หยังสักอย่างหรือว่าคิดเรื่องหยังสักอย่างสิเอานี่ บ่สำบายใจ อุกอั่งเป็นเองเป็นบ่สำบายใจเป็นหนักๆหน่วงๆ แต่ว่าถ้าจิตคิดสิปล่อยสิวางหรือว่าสิให้ การให้คือการปล่อยวางอย่างหนึ่งเด้มันเบามันสำบาย บ่ได้พะวงกังวลนอนก็หลับสำบาย แต่ว่าลองคิดที่สิเอาเบิ่งนอนบ่หลับแล้วมือก่ายหน้าผากโลดแล้วบ่ว่าแต่ผู้ใด มือก่ายหน้าผากคันเอาขาก่ายได้มันเอาขาก่ายพุ่น <laughs> ก็บ่ว่ากันเรื่องของชีวิตหลายคนก็ มันต้องได้มามันจังสิ พอเป็นพอไปแต่ว่าให้เฮามีสติ การได้มาก็ต้องให้มีความสุจริตตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมชีวิตเฮาสิมีความสงบร่มเย็น เห็นบ่เขาได้มาโดยผิดศีลธรรมเบียดเบียนคนอื่นเห็นบ่เป็นข่าวเป็นข่าวกันอยู่คู่มื้อนี้เพราะว่าหยังโดยการหาเงินหาทองทำอาชีพโดยการเบียดเบียน อาจสิ ผิดกฎหมายด้วยและอาจสิผิดศีลธรรมด้วยเอาเห็นแก่เนื้อแก่ตัวบ่เห็นความทุกข์ความเดือดร้อนของคนอื่น มันสินำพาถึงความเดือดร้อนมาสู่เฮาแท้แน่นอนบ่เดี๋ยวนี้บ่ไกลนี้ก็อนาคตอันไกลอันไกลแล้วแต่เหตุของกรรมที่มันส่งผลมา การให้วัตถุทานคือการสละความตระหนี่สังเกตเบิ่งเฮาได้หยังสักอย่างนี่เฮาสิยึดเด้ เป็นเงินเป็นทองเป็นที่สวนไร่นาหรือว่าแม้กระทั่งบุคคลก็สร้างที่เป็นของของเฮาเฮาสิหวงเฮาสิยึด ถ้าสิ่งใดที่มัน พอสละได้หรือว่าพอให้ทานได้โดยที่มันบ่เดือดร้อนเฮาเฮาก็สละออกเพื่อแบ่งเบาพื้นที่ของความ ยึดมั่นถือมั่นหรือว่าความโลภความตระหนี่ออกจากใจคือจั่งเฮาเฮ็ดกันเห็นบ่ แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เฮาหาได้นี่เฮาแพงเด้เงินเฮานี่ถ้าเฮาบ่ เจตนาสิให้ผู้ใดนี่มาลอยเอานี่แม้สิบาทหนึ่งเฮาก็บ่พอใจเฮาก็หวงแหนจะว่าเพิ่นบ่ให้ไป ลักไปขโมยของกันนี่ทานมันสิได้ตัวนี้ อยากได้บุญบ่ต้องอยากได้มันก็ได้อยากเจริญรุ่งเรืองมันก็ประกอบกันกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการปฏิบัตินำธรรมะคำสอนไปปฏิบัติคือกันบ่แม่นว่าเจ้าสิทานแล้วเจ้าสิได้ดังสิ่งที่เจ้าหวังเบิดสักทุกอย่างก็บ่แม่น บางเทื่อเจ้าทาน เจ้าตั้งความปรารถนาอยากได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเจ้าสิบ่เสียใจบ่ เพราะว่า เหตุมันบ่สมควรที่สิได้ หรือว่า สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เฮาต้องการมันบ่แม่นของเฮา หรือว่าสิ่งที่เฮาต้องได้ มันเป็นเรื่องของกิเลสมากจนเกินไปบางเทื่อมันบ่ได้ เฮาก็สิเสียใจเฮาก็บ่สำบายใจบางคน พาลกลับมาโทษวัดวาศาสนาโทษเรื่องที่กระทำแล้วคือบ่ได้ดังที่เฮ็ดดังที่คิด เฮาทานเพื่อสิความตระหนี่ละความตระหนี่ความโลภเด้บ่แม่นว่าเฮาทานเพื่อสิเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ว่าเหตุที่มันสิได้ก็คือเฮาต้องตั้งใจทำงานประกอบสัมมาอาชีพโดยศีลธรรมโดยคุณงามความดี ขยันหมั่นเพียรเห็นบ่คือพ่อใหญ่แม่เฮาทั่วไปนี่อยากร่ำอยากรวยอยากมีทรัพย์สมบัติตั้งใจเฮ็ดตั้งใจเก็บกำหรือหยังต่างๆมันก็ โดยความถูกต้องนั่นล่ะมันก็สิมีเองเพิ่มพูนเองรู้จัก ระงับความโลภระงับ การฟุ่มเฟือยระงับสิ่งที่อยากได้ความโลภในที่นี้คืออยากได้ อยากได้นั่นอยากได้นี่บางเทื่อหาเงินบ่ได้ไปได้ไปเอามามันก็เป็นภาระเป็นสิ่งที่เฮาจับใจบ่คล่องแล้วมันก็เลยเป็นความทุกข์เป็นความบ่สำบายใจมันเข้ากับข้อธรรมะการปฏิบัติโตจังว่าให้เฮาเข้าใจเรื่องของการทาน อย่างที่สองคือธรรมทาน ธรรมทานบ่แม่นว่าอาจารย์ให้ธรรมะอย่างเดียวเด้คือโยม บอกลูกบอกหลานบอกสามีภรรยาบอกพี่บอกน้องถ้าบอกเป็นธรรมถือว่าให้ธรรมะเป็นทาน ถ้าบอกด้วยความเมตตาบ่แม่นว่าบอกด้วยความเพ่งโทษหรือว่าโกรธบ่พอใจเด้ตัวนั้นมันสิทุกข์แม้สิบอกถูกอยู่ก็บ่เป็นธรรมเพราะว่าจิตเฮาบ่เป็นธรรม บางเทื่อเฮาไปบอกด้วยความบ่พอใจด้วยความโกรธนี่มันสิถูกอยู่ ผู้ถูกบอกก็บ่มักเพราะว่าหยังจิตมันส่งกระแสไป บ่พอใจละเพิ่นนี่บอกผู้นี้อย่างเช่นอาจารย์บอกพ่อใหญ่นี่โกรธบ่พอใจพ่อใหญ่นี่เราเว้าเสียงดัง บ่พอใจเราเว้าออกไป เราก็บ่เสียงเราก็เสียงดังอีหลีอยู่แต่ว่า จิตมันบ่ดี เราก็เทิงอยากอายเทิงเกลียดให้อาจารย์แล้วจังแม่นหยังต้องแม่นหยังแล้วมันจิตมันบ่ถูก จะว่าให้ธรรมะเป็นทานนี่จังแปดความปรารถนาดีบอกลูกบอกเต้าบอกสามีภรรยาบอกพี่บอกน้อง วางจิตให้เป็นความปรารถนาดีคือความเมตตาเขาเอิ้นปรารถนาดี ถ้าสงสารก็วางจิตให้คุณความกรุณาคือสงสารบอกกันให้ธรรมะกัน ให้ไปแล้วบอกไปแล้วเป็นหน้าที่ของเฮา เขารับไปแล้วเขาสิทำบ่ทำเป็นหน้าที่ของเขาบัดนี้ เฮาให้คือหน้าที่ของเฮาเฮาให้ปั๊บ เป็นปกติของคนอยากให้คนที่เฮาบอกได้รับผลนั้นหรือว่าปฏิบัติตามคำเฮาบอกนี่เป็นปกติของคนแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเขาสิปฏิบัติบ่บ่ปฏิบัติบ่เป็นเรื่องของเขาเหนืออำนาจการควบคุมของเฮา เฮาก็ต้องวางใจอุเบกขาให้มันเป็นคือกันบอกไปแล้วเขาปฏิบัติได้มันเจริญก็เป็นผลได้ของเขา บอกไปแล้วเขาบ่เฮ็ดนำเขาไปเฮ็ดในสิ่งที่ตรงกันข้ามมันก็เป็นผลเสียของเขามันเป็นเรื่องของเขา เฮาก็ต้องรู้จักให้ธรรมะเป็นทานเป็นได้เบิด บอกลูกบอกหลานบอกสามีภรรยาบอกกันแนะนำกันมันบ่ถูกเด้อมันสิเป็นโทษเป็นภัยมันสิบ่ดีบ่งามเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันสินำพาความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวมาสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องบอกกันแนะนำกันตักเตือนกันคือการให้ธรรมะในสิ่งที่มันถูกต้องถูกควร สิ่งสุดท้ายคืออภัยทานสำคัญคือกัน อภัยทานนี่เป็นทานอันยิ่ง เพิ่นไว้เอาไว้สูงสุดเป็นการภาวนาเป็นการปฏิบัติธรรมเลยคำว่าอภัยทาน บางคนทุกข์เพราะว่าหยังบ่ให้อภัย พยาบาทโกรธเกลียดแค้นกันยึดมั่นถือมั่น มันหลายๆอย่างอยู่ในใจให้อภัยบ่ได้มันคับแค้นเฮาเด้เฮาได้ทุกข์ <laughs> คนใดให้อภัยบ่ได้ได้ทุกข์โลดบ่ว่าจะไผ นั่งอยู่นี่ถ้าเกลียดให้ไผก็สร้าง เกลียดให้หมู่ให้เพื่อนให้พ้องให้ สำคัญให้พ่อให้แม่ สำคัญให้ลูกให้เต้านี่ทุกข์อยู่บ่ได้กินบ่ได้ กินได้อยู่หั้นบ่แซ่บดอก อภัยกันสาอยู่นำกันบ่โดนดอกอยู่นำกันเพียงแค่บ่กี่ปีดอก อยู่นำกันเพียงแค่บ่อายุขัยของเฮามันก็จักสิไปได้ส่ำใด เอาความสุขนำกันเอาประโยชน์นำกันเอา มันถืกกันให้มันมีความอยู่กันแล้วมีความสงบร่มเย็นเห็นหน้ากันก็ให้รู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน พี่น้องกันบ่อยากเห็นหน้ากันพ่อแม่กันพ่อแม่ลูกเต้าบ่อยากเห็นหน้ากันอันใดสิทุกข์ท้อ อภัยทานนี่เป็นการปฏิบัติธรรมอันยิ่งเลยเป็นการปฏิบัติธรรมอันสุดยอด ทานอันยิ่งที่สุดคืออภัยทานทานอย่างอื่นบ่ท้อ อภัย บางเทื่อมันให้อภัยยากเพราะว่าหยังเขามาเบียดเบียนเฮา เขามาอารัดเอาเปรียบเฮา แต่ว่าเฮาสิคิดไว้เฮาแบกไว้ไผทุกข์เฮาทุกข์บ่แม่นเขาทุกข์ เฮาทุกข์เฮาปล่อยเฮาให้ เฮาก็สำบายเฮาก็เบาพ้อหน้ากันเฮา ก็พยายามบ่คิดถึงหรือว่าพยายามเมตตากรุณาเขาหลงเขามีบาปมีกรรมเขาสร้างการกระทำที่บ่ดีเขาหลงเฮาก็รู้จักจั่งซั้น พยายาม รักษาใจเจ้าของให้มันให้อภัยให้มันสำบายอย่าให้มันไปหนักหน่วงโดยการพยาบาทจองเวรจองกรรมกัน เวียนว่ายตายเกิดที่การจองเวรจองกรรมกันนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ เวียนว่ายตายเกิดนะหามา เห็นบ่เป็นลูกเป็นเต้ากันคู่มื้อนี่ มา สร้างความเดือดร้อนให้กันนี่ย้อนการจองเวรจองกรรมกันเด้มาเกิดนำกันนี่เห็นบ่ ถ้าจองเวรกันปั๊บนี่มาเกิดนำกันมันมาผลาญโลดเด้ <laughs> มันมาผลาญมาเผาโลดเด้ สิมีขึ้นมันก็เอาไปสิมีมามันก็เอาหนีลักษณะของการจองเวรจองกรรมการอภัยทานนี่มีอานิสงส์มากมายมหาศาลเลยญาติโยมจังว่าให้เห็นคุณค่าของคำว่าอภัย เฮาเกิดชาติหน้าชั้นใดแม้กระทั่งอยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้ก็สิมีความสุขความร่มเย็น มีความสำบายจิตสำบายใจมีความเบาสำบาย เจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ญาติโยมปฏิบัติไปในแนวทางของคำสอนของพุทธศาสนาให้มันดีให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดในชีวิตของเฮานั่นล่ะอย่าสิปล่อยโอกาสให้มันผ่านไปเฮามีบุญมีกุศลมากมายมหาศาลได้มาเกิดเป็นชาวบ้านอีสานในถิ่นเมืองอุบลดีหรือว่าในถิ่นอื่นก็สร้างที่เป็น พุทธศาสนิกชนหรือว่าชาวพุทธมีธรรมะคำสอนมีวัดวาอารามมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่คนรุ่นเก่าที่สืบทอดเรื่องราวประเพณีอันดีงามกันมา จังว่าให้ขอจงภูมิใจเฮามาเกิดอยู่ในปฏิเทปรู ประเทศอันสมควร ประเทศอันเหมาะสมประเทศอันสมควร เฮามาเกิดอยู่ในประเทศอันดีแล้วจังว่าให้เฮา ยินดีอย่าว่าเจ้าของบุญน้อยวาสนาน้อย ขอฝากไว้ทาน3อย่างเนาะวัตถุทานคือสละความตระหนี่ความโลภ ให้ธรรมทานคือการบอกนำคำสอนแนะนำตักเตือนคนที่อยู่รอบข้างคนที่เฮาฮัก คนที่อยู่ในสังคม ที่เฮาพอสามารถสิบอกได้ตักเตือนได้เฮาก็ให้ธรรมะเป็นทานไปในที่สุดแล้วที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขความสำบายใจมีความสงบร่มเย็นก็คืออภัย ใจที่มีอภัยใจที่มีความเบาความสำบายนี่คือความสุขอันยิ่งของเฮา ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาทำบุญทำทานเข้าองค์ของการให้ทาน3ประการในมื้อนี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน จงมีชีวิตอันมีความสุขความสงบร่มเย็น ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดถ้าความปรารถนาของญาติโยมเป็นไปโดยศีลประกอบโดยธรรม ก็ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังปะรังอายุโทภรโททิโร
วันนะโทปฏิภาณโท
โส คัสสะทาตาเมตาเวโสขังโสติกาสติ อายุทัตตวะปรังวันนังโสขันจาปฏิภาณโท เอกายยาสวะโหติยาทายาทุปปาชติ ภาวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต